สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาพูดถึง Veloci Trike 2025 รถ 3 ล้อรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่สนใจในวงการยานยนต์ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนครับเราคือ Bike Culture Hub ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวเกี่ยวกับจักรยานยนต์และยานพาหนะ 2 ล้อที่คุณรัก ตอนนี้เรามาเข้าสู่หัวข้อหลักของเราวันนี้ นั่นคือ Veloci Trike 2025 รถ 3 ล้อที่มีการออกแบบที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Veloci Trike 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ระบบกันสะเทือนที่ดีเยี่ยม และระบบเบรกที่ปลอดภัยทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆ เช่นระบบนำทาง GPS หน้าจอสัมผัสและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับราคาของ Veloci Trike 2025 นั้นยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถ 3 ล้อรุ่นอื่น ๆ ในตลาด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาและรายละเอียดอื่น ๆ เราจะมาอัปเดตให้คุณทราบในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวใหม่ ๆ จากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ